ครับคุณผู้ชมครับเช้านี้เริ่มกันด้วยคลิปสุดระทึกนะครับก็เป็นวินาทีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับจังหวัดอุดรธานีไล่ล่าแก๊งคนร้ายค้ายาเสพติดนะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คนร้ายพยายามที่จะขับรถหนีตำรวจก็ขับรถไล่ตามนะครับบางคนบอกว่าได้เห็นคลิปแล้วอย่างกับในหนังเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันครับ
ค่ะ
ครับก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับก็เป็นวินาทีนะครับที่ตำรวจนะครับพยายามที่จะเข้าไปจับกุมคนร้ายนะครับคือคนร้ายเนี่ยก็ขับรถหลบหนีตำรวจนี่ไล่ติดตามมานะครับแล้วก็ต้องยิงไปที่ยางรถยนต์ของคนร้ายนะครับเพื่อป้องกันสกัดไม่ให้คนร้ายนั้นขับรถหลบหนีไปอีกนะครับคือตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมครับคือตำรวจเองก็พยายามที่จะล้อมจับคนร้าย
ค่ะ
คนร้ายขับรถยนต์โตโยต้าวีออสสีดำในรถมีคนร้าย2คนนะครับก็เป็นแก๊งขายยาบ้ารายใหญ่คนขับต่อมาทราบชื่อว่าท้าวคำพรหรือว่าแก่นขุนทวงศ์อายุ 44 ปีเป็นคนนะครับแขวงนครเวียงจันทร์สปป.ลาวส่วนคนที่นั่งมาข้างๆนะครับอันนี้เป็นคนไทยเป็นคนหนองคายครับอายุ 43 ปีต่อมาทราบชื่อว่านายถาวรแก้วบริสุทธิ์คือคนร้ายเองนะครับก็ขับรถมารับเงินค่ายาบ้าจำนวน 20,000 บาทจากลูกค้าที่ตำบลโนนสูงจังหวัดอุดรธานีด้วยกันนะครับคือตำรวจนะครับตามภาพที่เห็นนะครับตำรวจต้องใช้รถยนต์ถึง3คันก็ปิดล้อมนะครับบล็อกทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับเพื่อเข้าจับกุมคนร้ายแต่คนร้ายเองก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปวิดีโอนะครับพยายามที่จะขับรถหลบหนีแล้วก็ขับรถพุ่งชนตำรวจด้วยคุณธิการครับตำรวจนี่ก็แตกกระเจิงกันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะตัดสินใจใช้อาวุธปืนนะครับยิงใส่ล้อรถยนต์ของคนร้ายเพื่อให้รถนั้นสามารถขับออกไปได้คนร้ายเองนะครับก็ยังไม่ยอมที่จะลงมาจากรถนะครับตำรวจจึงใช้เหล็กเนี่ยทุบไปที่กระจกด้านข้างคนขับแล้วก็บุกเข้ารวบตัวคนร้ายนะครับคือตำรวจเองก็ถือว่าโชคดีนะครับแม้ว่าภาพที่เห็นนั้นค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับแต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้รับบาดเจ็บคือพอไปตรวจค้นในรถยนต์ของคนร้ายนะครับพบยาบ้า
ค่ะ
230 เม็ดเงินสดอีก 20,000 บาทก็เป็นเงินนะครับที่ท้าวคำพรชาวลาวมาเก็บค่ายาบ้าโดยตำรวจนะครับเบื้องต้นตั้งข้อหาทั้งสองคนร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายส่วนท้าวคำพรนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีก1คดี คือเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับคือหลังจากที่จับกุมคนร้ายแล้วนะครับก็มีการนำคลิปวิดีโอไปเผยแพร่กันในโลกออนไลน์คุณนิการครับปรากฏว่าทีนี้พอคนมาดูคลิปกันมากขึ้นมีการมาคอมเมนต์มากขึ้นนะครับมีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยมีทั้งฝั่งที่ชื่นชมบอกว่าตำรวจนั้นทำงานอย่างเต็มที่ไม่กลัวตายนะครับก็คือมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่อีกหนึ่งฝั่งก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันบอกว่าตำรวจอาจจะทำไปเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะครับทำไมต้องยิงปืนกันขนาดนี้ตำรวจเองก็มีกำลังมากกว่าด้วยและยังไปทุบรถของคนร้ายอีกนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรครับเรื่องนี้เองนะครับทางพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็ออกมาพูดนะครับถึงกระแสวิจารณ์ต่างๆโดยท่านเองก็บอกนะครับว่าความจริงการยิงของตำรวจไม่ได้ยิงใส่ตัวคนนะครับแต่ยิงไปที่ยางรถยนต์เพื่อไม่ต้องการให้ผู้ต้องหานั้นหลบหนีส่วนที่ต้องทุบกระจกนะครับก็คือตำรวจเองเขาก็ไม่รู้นะครับว่าในรถยนต์ของคนร้ายนั้นคนร้ายมีอาวุธปืนหรือเปล่าและตามภาพที่เห็นนะครับรถเองก็ติดฟิล์มค่อนข้างมืดด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องทุบกระจกเข้าไปนะครับก็ยืนยันว่าตำรวจนั้นไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะครับทำไปตามข้อกำหนดนะครับในการปฏิบัติงานครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็ถือว่าทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะตำรวจก็ต้องรักษาชีวิตของตัวเองด้วยเหมือนกันนี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะคะเพราะว่าเป็นแก๊งค้ายารายใหญ่ก็เป็นปฏิบัติการที่จะทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดเพราะว่าตอนนี้ภาครัฐก็บอกว่าต้องเดินหน้าเร่งปราบปรามอย่างเต็มที่เลย